สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครอง วันนี้มาเรียนออนไลน์กับคุณครูกิ๊กนะคะ
โลกสวยด้วยสีสัน สาระที่ควรเรียนรู้ สาระที่ 1 ประเภทของสี สีจากธรรมชาติ สีที่มนุษย์สร้างขึ้น สาระที่ 2 แม่สีและการผสมสี สาระที่ 3 สีแทนสัญลักษณ์ สีของธงชาติไทย สาระที่ 4 สีที่ได้จากพืช ผัก ผลไม้ สาระที่ 1 ประเภทของสี สีจากธรรมชาติ สีที่มนุษย์สร้างขึ้น บนโลกใบนี้ประกอบด้วยสีสันมากมาย ซึ่งสีแต่ละชนิดมีคุณลักษณะที่แตกต่างกันออกไป สีแบ่งออกเป็น2ชนิดคือ สีที่ได้จากธรรมชาติ และสีที่มนุษย์สร้างขึ้น สีจากธรรมชาติคือสีที่อยู่ในวัตถุธรรมชาติทั่วไป ได้แก่ สีของรุ้ง สีของพืช ต้นไม้ ดอกไม้ สีของท้องฟ้า และสีที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งเกิดจากการสังเคราะห์จากธรรมชาติหรือสารเคมี ได้แก่ สีเทียน สีน้ำ สีไม้ สีโปสเตอร์ และเราได้นำสีเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ในงานต่างๆ เช่น งานศิลปะ งานอุตสาหกรรม และงานเชิงพาณิชย์ค่ะ สาระที่ 2 แม่สีและการผสมสี เด็กๆรู้ไหมคะว่า สีที่เด็กๆเห็นประกอบไปด้วยแม่สีที่เป็นสีหลัก และสีที่เกิดจากการผสมสีหลักเป็นสีต่างๆ เรามาทำความรู้จักแม่สีว่ามีสีอะไรบ้าง และการผสมสีกันค่ะ
สีขั้นที่ 1 หรือเรียกว่าแม่สีก็ได้นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 สี น้องๆรู้ไหมเอ่ยว่ามีสีอะไรบ้าง ได้แก่ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินนั่นเองล่ะครับ ต่อไปจะเป็นสีขั้นที่ 2 ครับ หมายถึงสีที่เกิดขึ้นจากสีขั้นที่ 1 นั่นก็ได้แก่ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน นำมาผสมกันในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะครับ จะทำให้เกิดสีใหม่ 3 สี ได้แก่ สีแดงผสมกับสีเหลืองเป็น สีส้ม สีแดงผสมกับสีน้ำเงินเป็น สีม่วง สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินเป็น สีเขียวนั่นเองล่ะครับ
เห็นไหมคะเด็กๆ แม่สีมีทั้งหมด3สี คือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน และถ้าเรานำสีเหล่านี้มาผสมกัน ก็จะเกิดเป็นสีต่างๆอีกมากมายทีเดียวค่ะ สาระที่ 3 สีแทนสัญลักษณ์ ธงชาติไทย ธงชาติไทยแบ่งออกเป็น3สี ได้แก่ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ เรามาเรียนรู้ความหมายของธงชาติไทยกันค่ะ
ธงชาติไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ โดยมาจากคำว่าไตร ซึ่งแปลว่าสาม และคำว่ารงค์ ซึ่งแปลว่าสี รวมกันจึงเรียกเป็นธงไตรรงค์ ลักษณะมีดังนี้ ธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์จะมีสามสี ได้แก่ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน และแบ่งออกเป็น5แถบในแนวนอน โดยเรียงเป็น แดง ขาว น้ำเงิน ขาว และแดงค่ะ
สาระที่ 4 สีที่ได้จากพืช ผัก ผลไม้ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสีที่เด็กๆเห็น ส่วนหนึ่งแล้วเราได้มาจากสีของพืชและผลไม้ ยกตัวอย่างเช่น สีเขียวได้มาจากใบเตย สีม่วงหรือน้ำเงินได้มาจากดอกอัญชัน สีเหลืองได้มาจากขมิ้น ฟักทอง สีแดงได้มาจากกระเจี๊ยบ สีส้มได้มาจากแครอท สีที่ได้จากธรรมชาติเหล่านี้ เรานำไปใช้เป็นสีของอาหาร ทำให้อาหารมีสีสันสวยงาม ดูน่ารับประทาน มีความปลอดภัย ไม่เป็นอันตราย และยังมีประโยชน์ต่อร่างกายเราด้วยค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องสีไปครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ คุณครูมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เรียนรู้เรื่องสี ห้องเรียนครูบุ๋มบิ๋มมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ฝึกอ่านออกเสียง ใครอ่านได้แล้ว อย่าลืมอัดคลิปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องสีกันค่ะ Red Red สีแดง Yellow Yellow สีเหลือง Pink pink สีชมพู Green green สีเขียว Blue blue สีฟ้า Orange orange สีส้ม Purple purple สีม่วง Black black สีดำ White white สีขาว Brown brown สีน้ำตาล